มาเจอกับผมนะครับชยาแสนแก้ว นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร จังหวัดมหาสารคามนะศูนย์ขยายพันธุ์พืชที่7นะครับจังหวัดมหาสารคาม วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำ มะนาวชำยอดมะนาวแบบควบแน่นและมะกรูดนะฮะมาดูวัสดุอุปกรณ์กันนะครับก็มีแก้วพลาสติกที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดนะฮะแล้วก็มีขุยมะพร้าวนะครับมีน้ำยาเร่งรากนะครับ มีกรรไกรตัดกิ่งมีมีดคัตเตอร์นะครับ แล้วมีปากกานะครับปากกาเคมีนะครับ แล้วก็มี เทปใสนะครับคอยปิดนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่การทำนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ใช้แก้วพลาสติกนะครับมาหนึ่งใบแล้วก็ ใส่ขุยมะพร้าวนะครับ ไม่ต้องชื้นมากเราบีบน้ำออกเล็กน้อยนะครับ ก็ใส่ยัดลงไปนะครับ ยัดลงไป โอเคครับ ตามทันเนาะ โอเคครับ ใส่ไม่ต้องอัดแน่น มากเท่าไหร่นะครับ ไม่ต้องอัดแน่นมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ใส่ลงไปให้เต็มแก้วพอดีนะครับ ให้เต็มแก้วพอดีนะครับ ทีนี้เราก็มาดู กิ่งพันธุ์ที่เราต้องใช้นะครับ การคัดเลือกกิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งพันธุ์นี้เราจะไม่แนะนำให้ใช้กิ่งที่อ่อน หรือว่าแก่จนเกินไปนะครับ กิ่งอ่อนคือกิ่งแบบไหนก็คือกิ่งแบบ สีเขียวอ่อนๆนะครับ กิ่งแก่ก็มีแต่สีน้ำตาลขึ้นมานิดหน่อย เราจะใช้ กิ่งที่มีสีเขียวเข้มๆนะครับ ครับสำหรับการคัดเลือกกิ่งมะกรูดนะก็เช่นกันกับมะนาวครับ เราควรเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนหรือไม่แก่จนเกินไปนะครับ ก็ได้กิ่งพันธุ์ดีมาเนาะทีนี้เรามาดูวิธีการทำนะครับ เราพอแล้วได้กิ่งพันธุ์ดีมาแล้วนะครับ เราก็มาตัดแต่งนะครับ มาตัดแต่งออก ตัดแต่งใบออกเล็กน้อยนะครับตัดแต่งใบออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ตัดปลายใบด้วยนะครับ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ ลดการคายน้ำตัดใบออกเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นเราครับ จุ่มน้ำยาเร่งรากนะครับ แล้วก็ เสียบลงไปในแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้แก้วหนึ่งใบนะครับ โดยการควบแน่นเนาะแล้วก็ คลุมนะครับ คลุมต้นมะนาวที่เรา เสียบลงไป นะครับ หลังจากนั้นนะครับที่เราตัก ต้นกิ่งพันธุ์ที่เรา ต้องการแล้วเราก็นำ มาครอบนะครับ ไปแก้วพลาสติกอีกใบนะครับ มาครอบแล้วก็ปิดนะครับ ด้วยเทปกาวนะครับ ปิดขอบนะครับ ปิดขอบด้วยเทปกาวนะครับ ปิดให้แน่นนะครับ ปิดให้แน่น สักสองรอบเนาะ นะครับ โอเคนะจากนั้นนะครับเราก็เขียนวันที่ผลิตนะครับ วันนี้วันที่1เนาะ1พฤษภานะครับ63นะครับจากนั้นเราก็ไปเก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณสัก30ถึง45วันนะครับ ยอดมะนาวของเราก็จะแตกเอาเป็นว่าอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมวัสดุอุปกรณ์หาง่ายๆได้ที่บ้านนะครับ ก็ไปลองทำกันดูนะครับที่บ้าน do it from home นะครับเป็นไงบ้างครับแล้วเจอกันใหม่กับผมนะครับเกษตรสิงโตศูนย์มหาสารคามยังไงก็จะเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ฮ้อนแดดเนาะ แดดฮ้อนๆใส่แว่นตากัน ต้นนี้จะฝนตก